กับผมอีกแล้ว ก็วันนี้จะมา cast เกมเล่นๆ เล่นจอยนะครับ อันนี้ก็อยู่กับแอป ppsspp gold นะครับ โหลดหาโหลดได้นะครับ แล้วก็โหลดเกม วันนี้ก็จะมาเล่นเกมนี้นะครับ มาไรเดอร์ปยอ เปิดเสียงกัน ดังว่ะ ดังมาเฮียอะไรนักหนาวะคอยดูนะครับ ปุ่มไว้หน้าจอยพวกนี้มันจะหายไปเพราะผมใช้จอย ก็ไปตัดผมมาเป็นไซตามะเลย
さあ、ショータイムだ。
กดข้ามเลย
仮面ライダースーパークライマックスヒーローズスーパーヒーローズもコンピュータ対戦アーケードモードだ。どのキャラクターにする？
ก็วันนี้ก็น่าจะห้าหกนาที
なお俺が守る。
ขอโอ๊ตแล้วกัน เอาอันไหนดีวะ เอออันนี้แหละ นะเจอเจอกับไปยังจ้ะข้ามเลยก็แคสเกมก็เวลาเล่นเกมผมไม่ใช่ไม่ค่อยพูดเท่าไหร่แหลกแหลกถ้าแหลกมันก็จะมีปุ่มมา ก็ถ้ามีปุ่มคุณก็จะรู้ว่าผมกดตัวอะไรบ้างโฆษณาอะไรนะอย่างก็จะมีสองครั้งนะครับการต่อสู้เปลี่ยนร่างก็ได้ปะเปลี่ยนร่างแดงแม่งเลยสู้กับใครไม่เล่น เล่นกับใครไม่เล่นนะ มาเล่นกับกูเจอจอมเซียนเกมใช้ท่าไม้ตายสุดยอด เอ้า เฮ้ย ไม่นะ เพื่อ ไม่นะ ไม่ ไม่นะ เจอไรเดอร์คิกเพื่อ เฮดช็อต ก็ไม่ อยากได้ตรงนี้ อุ้ยเชี่ย วิ่งกับกูแล้ววิ่งกับกู เล่นกับเขาไม่เล่นเอ้ยเอ้ยเอ้ย ก็เปลี่ยนร่างก็ง่ายๆ เปลี่ยนร่างง่ายๆ ก็ช่วงนี้ก็ปิดเทอมแล้วก็เที่ยวสนุกๆนะครับใครที่ติดตาม ทำไมเจอแต่ตัวกากอะ ก็เปลี่ยนมาท่าไม้ตาย โอ้ตัวนี้มันขยับช้า อย่างน้อยก็เป็นแขนอันนี้ ตาย มาล่างเสือ โอ้ตายแน่เลย อืมกดผิด อะไรอะไรอะไร อะไร แหลกเลย อะไร เก๊กเยอะเก๊กเยอะเหรอ เก๊กเยอะเหรอ เก๊กเยอะเหรอ แหลกเลย แหลกละ อืมลุกลุกมาร่างดำเหรอ เค โอ ละ ก็ ในนี้ตัวที่โหดสุดก็วิซาร์ดนะครับ ก็ เรียงเลยอะ วิซาร์ดโหดสุดสอง สองโฟเซ่สามสามก็โอ๊ตนี่แหละล่างเยอะ สี่สี่ไม่รู้อะแต่ดับเบิลมาเลยเดอร์ดับเบิลติดหนึ่งในสิบ เอ้ยอะไรอะ ลุมเลยเหรอเอ้ยไม่
Fight!
อืม เป็นไง เป็นไง เคยเห็นร่างนี้ไหม จอ เจอหน่อย เดี๋ยวทำให้ตาสุดยอด เอา เอาใช้ไม่ได้ กดผิด เต็มแม็กแล้ว เต็มแม็กแล้ว อุ้ย สุดยอด ต่อยมัน อ๋อ อิช เฮชะ ก็สามารถเล่นในโทรศัพท์ได้แบบไม่มีจอย ก็สนุกอยู่นะ แต่ในจอยสนุกกว่า เค โอ อืม อืม หลบปูไหม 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 ถือดาบเหรอมึงอ่ะ มึงอ่ะถือดาบเหรอ เจอหมัดไฟบ้าง มึงอ่ะ แหลกแล้วครับ ปิดฉากไปแล้วกัน ก็ร่างนี้สามารถวินได้ เอา จบแล้ว ก็อย่าลืมพบกันโอกาสหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ นะครับ บาย